สำหรับคนไข้โรคเก๊าท์เนี่ยทำไมถึงมีปัญหาเรื่องไตค่อนข้างเยอะนะคือไตเริ่มเสื่อมหรือว่าไตวายนะสาเหตุของคนไข้ที่เป็นโรคเก๊าท์เนี่ยที่มี ไตมีปัญหานี่คือหนึ่งคือ ควบคุมยูริกได้ไม่ดีอันที่หนึ่งเลยนะเพราะปล่อยให้ยูริกเนี่ยมีสูงระยะเวลานานพอยูริก สูงมากๆเนี่ยมันตกตะกอนก็ทำให้เกิดนิ่วที่ไตหรือว่าไปตกตะกอนที่ไตทำให้ไตเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ดี ก็ทำให้คนไข้มีไตเสื่อมและไตวายได้ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเลยนะอันที่สองคนไข้โรคเก๊าท์เนี่ย เวลาปวดอักเสบเนี่ยมักจะกินยากลุ่มลดการอักเสบนะที่เรียกว่า NSAID นะ ยาตัวนี้มีหลายอันนะครับก็คือที่ใช้ในท้องตลาดเนี่ยมีมากมายเลยนะครับก็คือยาที่กินไปปุ๊บหายปวดทันทีเนี่ยอันนี้ยาลดอักเสบนะพวกนี้จะมีผลต่อไตนะอาจจะมีผลต่อกระเพาะอาหารต่อหัวใจได้นะเพราะฉะนั้นการกินเนี่ยยากลุ่ม NSAID เนี่ยเวลาทานเนี่ยเป็นยาที่มีผลมีประโยชน์มากนะในการลดปวดแต่อย่างไรก็ตามก็มีโทษเหมือนกันนะครับงั้นการกินยาในกลุ่มนี้ก็คือ 1 อย่ากินในปริมาณที่สูง 2 เวลากินยาพวกนี้ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับอันที่ 3 คือไม่ควรจะติดต่อทานติดต่อกันนานเกิน 1 เดือนนะครับงั้นเวลาทานยาก็ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้โรคเก๊าท์เนี่ยมี 2 สาเหตุหลักๆแหละที่ทำให้เกิดมีเรื่องของไตวายเกิดขึ้นนะครับ